หลานม่าเป็นเหตุสังเกตเล่า วันนี้มีโอกาสได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องหลานม่า ทันใดนั้นเองเกิดเอะใจขึ้นมาว่าใครกันนะ ที่ริเริ่มทำให้โลกได้รู้จักคำว่าภาพยนตร์ไปหาคำตอบกัน พาท่านผู้ดูเนี่ยย้อนไปในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา ปี หนึ่งแปดเก้าห้า และขอแนะนำให้รู้จักกับสองพี่น้องนักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศส มีนามว่าออกุสและหลุยลูมิแอร์ทั้งคู่เนี่ยคือผู้ริเริ่มนำเครื่อง
ซีเนมาโตกราฟ
ซึ่งเป็นกล้องที่ถ่ายภาพและเป็นเครื่องฉายในตัวเดียวกัน ออกมาทำให้คนได้รู้จัก โดยการฉายภาพยนตร์สู่สาธารณชนครั้งแรก มีการเก็บค่าเข้าชม หนึ่ง ฟรังก์ต่อ หนึ่ง คน โดยรอบแรกเนี่ยมีผู้เข้าชมทั้งหมด สามสิบสาม คนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่ง และสถานที่ที่เปรียบเสมือนโรงละคร นั่นก็คือใต้ถุนร้านแกรนด์คาเฟ่ในกรุงปารีสนั่นเอง ตรงนี้จึงกลายเป็นจุดกำเนิดของกิจการภาพยนตร์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และสุดท้ายเนี่ยมีผู้หลั่งไหลเข้ามาชมภาพยนตร์กันอย่างหนาแน่น และความนิยมของการใช้เจ้าเครื่อง
ซีเนมาโตกราฟ
ก็กระจายไปทั่วโลก และอีก สอง ปีต่อมา ชาวสยามก็มีโอกาสชมภาพยนตร์ที่ฉายขึ้นจอเป็นครั้งแรก ในวันที่ สิบ มิถุนาณโรงละครหม่อมเจ้าอลังการกรุงเทพ โดยนักฉายภาพยนตร์เร่ที่มีชื่อย่อว่า เอส จี มาคอฟสกี้ ใครไปดูหลานม่ามาแล้วบ้าง เต็ม สิบ ให้เท่าไหร่ เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว